อันนี้เป็นน้ำในไหมนะครับผมน้ำจากไหม วันนี้ค่อนข้างขุ่นนะครับผม
พี่บุญใส่ครับสีอะไรอยู่ตรงไหนพอน้อง
เสาหย่อนเลยเสาหย่อนเลย
เอาไว้ตรงไหน
โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของคนมักการตกปลาของคนมักการท่องเที่ยวคนมักเลาะนะครับ กำลังจะเปิดคลิปครับผมลงคันยังไม่ถึง5 นาทีเลยครับนะมาแล้วครับแต้มแรกของเราเป็นตะโกกครับผม ตะโกกไซส์สวยเลยครับตอนนี้น้ำปลาหมึกอยู่ที่ คลอง13นะครับผม ตะโกกไซส์สวยๆเลยครับแต้มแรกน้ำปลาเล็กเอาอันนี้ลงหน่อย เอากระชังลงน้ำหน่อยตีคันลงไปคันที่2ครับผม ทีแรกฉวยแล้วก็ หายไปพอรอบนี้มาไม่รอดครับผม <laughs> ถูกได้สวยเลยครับตอนนี้ คลอง13นะครับช่วงนี้เลยถนน ลำลูกกามาประมาณสัก2 กิโลเลยโรงแรมไปมานิดนึงครับผม เดี๋ยวนะปลาหมึกจะปักหมุดให้นะครับนะเดี๋ยวเรามาคุยกันครับผม ลงคันให้เสร็จก่อนครับลงคันยังไม่เสร็จเลย รายการอะไร
เอาเป็นของขยะเลย
ลงคันเก่าแล้ว คันที่เก่าก็
พี่ก็เห็นสายชาร์จไหม เห็นสายชาร์จไหม
โอ้ กินจัดเลยครับผม
สายชาร์จพี่ภู
ลงคันยังไม่เสร็จเลยครับนะ
ยังลืมไม่แค่คนนี้แหละ
โอ้ สงสัยที่ได้ลงแค่3 คันนี่แหละครับ ยังตีเหยื่อยังไม่นี่เลยครับผม
ที่มาตกปลา
โอ้ สุดยอดสุดยอดเหยื่อนะปลาหมึกครับผม
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทักบอกแกเขาหาไม่เจอ thank you หลายๆ
นี่ครับสวัสดีครับนะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมท่านผู้ชม ก็เอาอีกแล้ว มาคุยกันตรงนี้นะครับมาเล็กมาคุยกันตรงนี้ กินแล้วครับผม ก็อยู่เราตอนนี้เราอยู่กันที่คลอง13นะครับนะ ลงเสร็จแล้วนะครับ 7:33 นาที ว่าแต้มที่3ครับผม อ๋อไม่อยู่หยุด ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้ 7:33 นาที ลง5 คันนะครับผมคลอง13ช่วงนี้เลยโรงแรมไปมาประมาณสักกิโล2 กิโลนะครับเข้ามาแล้วมายูเทิร์นมาฝั่งนี้ ก็ตามจริงแล้ววันนี้นะปลาหมึกมีธุระอยู่ บ่ายโมงบ่ายสองครับอยู่ที่คูขวา ก็เลยถือโอกาสแวะมาตกปลาคลอง13พอดีเลยมี นะ FC นะครับแจ้งไปว่าคลอง13ช่วงนี้มีของใหญ่ วันนี้เราได้แต้มสวยๆมา1แต้มกับแต้มทอดมา1แต้มแล้วนะครับลงพันยังไม่เสร็จเลยครับกินนะครับ กระดกปึ๊บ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 เลยครับมีอาการตลอดเลยว่าจะลงสัก6 คัน มาคันนึงยังไม่ได้แต่งเลยครับ เอาอีกแล้วคันนั้นเอาอีกแล้ว อยู่หรือเปล่า จัดครับผม จัดมากอย่างนี้แหละครับที่เราต้องการ ไม่อยู่ครับนะ มีสาเหตุเดี๋ยวต้องค้นหาสาเหตุครับผม เหยื่อยังไม่ทันได้ ทำงานยึดเลยครับ ก็ โดนทักทาย มีไปชิดฝั่งนู้นนิดนึงนะครับ
ไปทางใครทางมันเด้อ บ่ได้มารบกวน
ครับผม เรา
ต่างคนต่างอย่างใหญ่เลยตะขาบ
คนละทางครับ โอ้ กระมังไป น่าจะ ไปแล้ว หลายร้อยโอ้คันนั้นจากแรงเลย เขาบอก โอ้กระมัง โอ้โห ปฏิโสปฏิเสปฏิเสเสนา โอ้ โอเคครับนะตอนนี้กี่โมงแล้วนะปาเล็ก 8:14 8:14 นาทีนะครับนะ ก็อย่างที่เห็นครับผมท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ แต่เราก็มีแต้มอยู่ นะก็มากันเยอะนะครับวันนี้ฝั่งขวามือนู่นก็ต้นสะเดาก็มีนะมาลงนะครับ ซ้ายมือที่เราลงที่แรกก็ เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วปลาหมึกไม่รู้ชื่อต้นนะครับ เดี๋ยว ยังไงแล้วตามเชียร์ตามชมกันยาวๆครับผมมีเวลาถึงเที่ยง
พี่มึกคันใหญ่คันใหญ่
ว้าว
เฮ้ยกะละมัง
กระมังใบละ100 โอ้ยเขาเร็ว
เฮ้ยคันนั้นคันนั้นคันนั้น
แล้วไปครับไปครับไป โอ้เข้าทีละสองครับทีนี้ ประมาณนี้จะไปแล้ว100 200เลยครับผมนี่ ที่โถเหยื่อนะปลาหมึกนะครับผม ลองติดตามนะครับผม จะเอ มาเหมือนจอมยุทธครับนะ พอดีไปสอบถามนะด้านข้างๆ ไปโปรโมทช่องด้วยครับ เงียบเหมือนกันหมดครับตอนนี้ นะข้างมีอยู่3 คน นะ3 ท่านนะครับผม โอ้ ทั้งชิงหลิวทั้งหน้าดินครับผมเงียบเลยครับว่าได้ปลาตัวเดียวว่างั้น แต่ของเราก็ได้หลายแต้มอยู่เขาสูบน้ำครับนะ เดี๋ยวเขาสูบน่าจะเข้าถามนะเขาได้ว่า หมายนี้ปลากินจัดอยู่ครับ โอ้นะเอาแล้วนู่นนู่นนู่นคันนู้นนะปลาเล็ก เดี๋ยวให้จอมยุทธลงก่อน ดูจอมยุทธจะลงแบบนี้ไหม จอมยุทธที่กลัวคนสูงอยู่ จอมยุทธปลาหมึก มาแล้วนี่ ปลาไม่ตายกินมานี่ บอกแล้วอยากให้จอมยุทธเรียกบอกอย่าหยุด
เอาตัวใหญ่อยู่ ปีนกำแพง
โอ้โหปลาเลยปลาเลย
โอ
โอ้โหโห้โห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 กระมังครับผม กระมังครับกระมังไซส์สวยๆครับผมลูกปลาพันปลามาแล้วครับพี่น้อง ลูกปลาพันปลามาแล้วครับผม นะปลาเล็กทำอะไร
ให้ข้าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาแม่น้ำลำ
นี่อายกล้องเลยสิไม่กล้าพูด เราต้องเคารพสถานที่นะครับนะ เราก็ มาอาศัยนะครับ ให้ลูกให้หลานเจริญรุ่งเรืองให้ลูกให้หลานมันหมานเด้อแล้วก็กินข้าวกินปลาด้วยกันครับผม ก็จะแรงเลย มันเป็นกะละมังไปแล้วจักร้อยจักขาดเข้าไปนี่พี่น้อง กินเข่าบ้านเนี่ยแล้วนะครับผม หมานหมานครับผม
รถ คันแรกสายย่อนเลย
โคมหายเลย
สายย่อนเลยว่าเลย
โดนของใหญ่เขาแล้วครับนั่นนะ เก็บล้างเลยครับ โอ้เสียดายมากเลย ขอชินุเบอร์1นะครับผม โดนของใหญ่เขาแล้ว โอ้
มันไม่ติดใช่ไหม
มันดึงปึ้งไปเลยนะทีเดียว
อืม รถคันแดงรถคันแดง
กระเด็นกระเด็น โอ้มาแล้วมาแล้วแก้วตา ปลาที่ฉันตามหา
อะไรวะ
นะครับ ก็นู่นนะครับเซียนแหสีชมพู มาแล้วครับโอ้ น่าจะได้ที่แหละ ไม่เป็นไรครับผมหมายมหาชน ขณะที่สไนเปอร์ก็นั่งจอบ <laughs> บานไม่แตกก็ <laughs> โอเคครับแล้วเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะเก็บคันนะครับไม่เป็นไรครับ ครับนะ 11 โมงก็อีก48 นาที ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ หมายมหาชน คนกันเอง มีทุกรูปแบบครับผมที่นี่คลอง13เราก็มีแต้มนะครับแบ่งกันไปกิน หาอยู่หากินเหมือนกันเราก็ถือว่ามาพักผ่อนนะครับผม ก็ดีที่เข้ามาตอนที่เราได้ปลาแล้ว <laughs> ปลาก็พอได้กินอยู่ครับนะได้เยอะอยู่ หลังจากที่ เขาติดเครื่องสูบน้ำครับผมเมื่อเช้า ปลาก็เริ่มเงียบเลย หลังจากนั้นมาก็เข้าห่างๆทีแรกเราลงเบ็ดคันใหม่ๆก็ รู้สึกว่าจะจัดอยู่นะครับ พอเขาเปิดเครื่องสูบน้ำก็ เงียบ กินห่างๆแล้วตอนนี้ก็มี <coughs> นานามา หาอยู่ให้กินนึงนะครับเพราะว่าเริ่มสายแล้ว แดดเริ่มออกก็มีนามาทอดแหมางมหอย ไม่เป็นไรครับเรามาถือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจ เราดูสัก 10-20 นาทีถ้าไม่มี อะไรก็เดี๋ยวจะเก็บคันแล้วนะครับนี่ครับนะ สมแล้วที่เป็นหมายมหาชน แล้วคอยพบกับคอนเทนต์ใหม่ เร็วๆนี้ ไปครับไปดูแต้มกันครับก็ได้ปลาอยู่ พอได้กินอยู่ครับ หมายนี้ขยะค่อนข้างเยอะนะครับนะอย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยครับ รอดูจะสวดไหมโอ้โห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 ดูนะครับ สายขาวมีแต่ตัวเบิ่มเบิ่มครับผม นี่เลยครับ ก็ได้ตะโกกไซส์สวยมาตัวหนึ่งอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับของใหญ่ก็มีอยู่นี่ครับพอได้กินอยู่ครับ ขอภาพนิ่งด้วยนะเล็ก นั่นแหละ สวยงามพระราม8นั่นแหละ โอเคครับนะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ รักษาความสะอาดหมายเราจะได้มีหมายไว้ตกกันนานๆครับผม แล้วพบกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน <laughs> คลิปนี้อาจจะพูดน้อยไปหน่อยครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปธุระกลับมาแล้วเราก็มีนัดกันอีก เอาอุบไว้ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กเป็นนานๆนะครับ ตกปลาก็ขอให้มันหมาน ขอให้มีความสุขกันทุกหมายท่านขอบคุณและสวัสดีครับ นะครับกำลังเก็บคันครับ มาแล้วครับแต้มส่งท้ายนู่น นู่น นู่น หลุดซะละ ว้าวกะละมังไส้เบอเริ่มเลยครับผมมันกินไกลๆนู่นครับ เดี๋ยว โอ้ครับแล้วครับนะคนเยอะมากเลยครับผม โอ้สมกับเป็นหมายดังไปทั้งคุณบอก
แม่น
สมกับเป็นหมายดังจริงๆครับแต่พอดีเราจะไปธุระครับผมก็เลยต้องเก็บคันครับ คนสิครับผม
อีก 300 เมตร
ด้านหลัง
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข3312
โอเคครับ